ครัวคุณต๋อย ขอบคุณมากๆครับ <coughs> ขอบคุณมากๆครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งนึงท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนให้ทำอาหารครับอาหารที่จะสอนให้ทำมาในวันนี้
ครับ
ครับผม
ครับมันเกิดจากผู้ชายคนหนึ่ง
ทำไมครับท่าน
เขาเป็นคนรักในการทำอาหาร
ครับ
รักจริงๆนะ
ฮะ
คือก็เห็นโน่นเห็นนี่ก็ชอบทำไปหมดไอ้นั่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำ
ครับ ฮะ
ไอ้ความรักที่ว่านี่อยู่เฉยๆก็มันก็ไม่เป็นไรก็เหมือนคนทั่วๆไปครับ
ครับผม
แต่เขาไม่อยู่เฉยเขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขารักแล้วเขาทำเลยดีมาก
ดี
นี่ผมไม่ได้พูดจริงไม่ได้พูดเล่นนะเขาไม่ได้เกิดมาจากการเป็นพ่อครัวไม่ได้เกิดมาจากการอะไรทั้งสิ้น
ฮะ
ฮะ
แต่เขาทำด้วยใจรัก
คืออยากทำ
อ่า
อยากทำอยากทำ
เงี้ย
เกิดความอยากทำขึ้นมาก็ทำ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ว่าพอเขาทำเสร็จแล้วมันออกมาอร่อยมาก
โอ
โอ
เขามี
้
้
ร้านเขาก็เลยทำร้านร้านเขาชื่อร้าน
อ่ะ ครับ
โคตรคั่ว
โคตรคั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้พูดหยาบนะต้องต้อง
จริงเหรอชื่อนี้เลยเหรอ
เขาไอ้ถ้าคั่วเขาเก่ง
ครับ
ครับ
นะ
เลยเก่งมากๆก็เลยเป็นโคตรคั่วเลย
เป็นโคตรคั่วเลย
โอ้โห
ชื่อร้านก็เลยโคตรคั่วเลย
โอ้โห โอ้ยบอกคุณนะ
ร้านโคตรคั่วที่ว่าวันนี้จะมาสอนทำหมูกรอบคั่วกะปิ
คั่วอีกแล้ว
เขาทำอย่างไรขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณไปรบไกรสันจากร้านโคตรคั่วครับ
มา
โอ้โห พี่เป้
สวัสดีครับ
อ๋อบุคลิกแบบนี้ก็เลย
อย่างนี้
มา
ตั้งชื่อ
ติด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 หน่อย
ติดหน่อย
เฟชื่อเล่นชื่อเฟ
ใช่ครับ
เป
ครับ
เฟเมื่อก่อนทำอะไรมาก่อนมาทำอาหาร
เมื่อก่อนอยู่ในวงการสื่อครับ
ในวงการสื่อใช่ใช่
ครับ อยู่ทรูมาแล้วก็เคยอยู่ อาร์ เอส มา
อ่า
ครับ
อ๋อ
ทำเป็นครีเอทีฟหรือทำเป็นอะไร
เป็นฝ่ายโฆษณาครับ
เป็นฝ่ายโฆษณา
ไปโฆษณา
ครับ
หลายปีเลย
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่า
แต่รักในการทำอาหารมาโดยตลอด
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วอยู่ๆวันหนึ่งวันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยทำร้านดีกว่ามันเกิดอะไรขึ้น
พอเอ่อคิดว่า เราชอบอันเนี้ย
อืม
แล้วพออายุห้าสิบแล้วก็เลย
อืม เธอห้าสิบแล้วเหรอ
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบ
จริงเหรอพี่เฟย์
จริงป่ะเฟ
แล้วครับห้าสิบครับ
ก็เลยแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิดมากี่ปีฮะ
เฮ้ย
เปิดมาปีปีครึ่งครับ
อ๋อไม่นาน
ไม่แต่ว่า
อ่า
สองปี
พี่เฟย์ห้าสิบเหรอ
ครับพอห้าสิบก็ตัดสินใจเอ่อเกษียณตัวเองแล้วก็มาทำ
นี่นี่นี่ยี่ห้าเองนะดูหน้า
เออ
ดู
ว่าเฟย์อายุห้าสิบแล้วเหรอ
ห้าสิบแล้วเหรอยังดู
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้วครับ
เฮ้ยอานึกไม่ถึงว่าเฟย์จะห้าสิบ
นึกว่า
ใช่ครับห้า
เออจริงๆ
สี่สิบ
สิบแล้วครับ
เอออาต่อต่อแล้วพอ
ห้าสิบ
ต่อ
ตัดสินใจปุ๊บ
ตัดสินใจว่ามาทำอะไรที่ตัวเองรัก
ออกเลย
ก็เลยออกเลย
ออกเลยแล้วก็มาทำร้าน
เฮ้ย
แล้วมา
ชื่อโคตรคั่ว
มาทำร้านเอ่อ เกี๊ยวซ่าก่อน
เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าแล้วก็มาทำร้านร้านโคตรคั่วเพิ่ม
แล้ว โคตรคั่ว
อ๋อมาลุย
เพิ่มเพิ่ม
แล้วมี
จากนี้
เพิ่มเพิ่ม
ใช่ครับแล้วมีโคตรเตี๋ยวด้วย
โคตรเตี๋ยวด้วย
ครับ
อ่ะ
เอาว่าตอนนี้
เออ
ร้านโคตรคั่วพี่อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงเอ่อเลี่ยงเมืองปากเกร็ดยี่สิบหก
เลี่ยง
อืม
เลี่ยงเมือง
เมือง
เมืองปัก
ปากเกร็ด
ปากเกร็ดยี่สิบหกนี่คือโคตรคั่ว
ยี่สิบหก ใช่ครับ
โคตรคั่ว
ใช่ไหมครับอันนี้ก็มีร้าน
ครับ
อ่
อ่า
เออ
อ่าผมเออใช่ใช่ผมเคยไป
า
ใช่
อ่า
เห็นป้ายเบ้อเร่อเลย
ครับผมเขียนว่าอะไรครับ
โคตร ร้าน
ชื่อร้านว่า
โคตรมั่ว
เออ
รอกันเลย
รอกันใหญ่
รอกันเลยตอนเนี้ย
แต่คุณไม่ได้มีคนเดียวนี่ก็มี
เอาเลยเอาเลยร้านเลยโอ้โห
นี่โอ้
มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว
ชีวิตเขาเลย
อ่า
มันชัดๆเลย
ครับผม ชัดๆเลย
อ่าร้านอะไรครับ
โคตรซวย
โอ้ ผมว่าอย่าถึงขนาดคนสุดท้ายเลยเรารีบไปดูโคตรคั่วกัน
เขาสอนเราทำหมูกรอบคั่วกะปิถามเขาแล้วทำไมใช้คำว่าโคตรเขาบอกจริงๆคำว่าโคตรถ้ามุติว่าเราไม่ได้มองเป็นเรื่องหยาบมันไม่หยาบเลย
เออ ไม่หยาบครับ
ครับ
โคตรหมายถึงว่า
รากเหง้า
สุดอะ
รากเหง้า
อ่ะ
มาไล่มาเลยยาวแต่นี่จะบอกว่า
ครับ
มันหมายถึงจำนวนเยอะจำนวนมากเลยคือว่าอะไรอะไรก็ก็คั่วก็
คั่วหมด
อ่า
เลยกลายเป็นโคตรคั่วเขาเขา
ใช่ครับใช่ครับ
อ่า
คิดว่าอย่างนั้นเขาไม่ได้คิดจะหยาบคายอะไรเลย
ใช่ครับ
ครับครับ
แล้วไม่ใช่คนหยาบคายด้วยอย่าไปเข้าใจผิดว่าเฮ้ยมาร้านนี้ต้องเจอชิโก้เต็มไปหมดไม่มีไม่มีเลยไม่มีเลยวันนี้เราจะมาดูกันว่าเขาทำอย่างไรกับหมูกรอบคั่ว กะปิ นี่นะครับ นี่ร้าน อ้าว น่านั่งมาบ้านนะบ้านนะ
เอออาทิตย์
อ่าครับ
อ่าบ้านบ้านตาติดติดติดอ่าเริ่มจาก
ต้มน้ำห้าลิตรครับ
น้ำห้าลิตร
ห้าลิตรใส่เกลือไปสามช้อนโต๊ะครับ
ครับ
พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นลงไป
ส่วนไหนที่ซื้อมา
ราวนมครับ
ราวนมเลือกเอง
ต้องเป็นราวนมเลือกเองต้องเลือกเองครับ
ต้องเลือกเองเลยต้องได้หมูสามชั้นสวยๆต้มประมาณ
ต้มประมาณสามสิบนาทีครับ
สามสิบนาที
ครับ
ได้สามสิบนาทีไปแล้วหมูจะสุกพอประมาณนะท่านผู้ชมนะครับจะเป็นอย่างนี้
ประมาณ ครับ
พักไว้ให้เย็นก่อน
ครับ
หลังจากนั้นจึงเอา
มาทาเกลือ
เอาเกลือครับท่านผู้ชมมาทาที่หนังหมูทั้งหมดทาแต่เฉพาะส่วนหนังหมู
หนังหมู เฉพาะเฉพาะหนังหมูครับ
หนังหมูทาเสร็จแล้วอันนี้เป็นความลับเลย
แล้วก็น้ำน้ำส้มสายชู
ตามด้วย น้ำส้มสายชูครับ
ครับ
อ้าว
ละเลงอีกทีหนึ่ง
น้ำส้มสายชูรายละเอียดอีกทีหนึงครับ
ละเลงอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากนั้นจึงเอา
เอาที่ที่
เขาเรียกเหล็กแหลม
เหล็กแหลมทิ่มไป
ให้ มากที่สุด
ให้ไหม้สุดถ้าเกิด
เท่าที่จะมากได้
ครับ ถ้าถ้า
แล้วก็หั่นครับ
ถ้า ครับ แล้วก็เอาเข้าเตาอบครับ
เอาเข้าเตาอบ
ครับ
อบประมาณ
สามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมงโดยความร้อนประมาณ
สองร้อยยี่สิบครับ
สองร้อยยี่สิบท่านผู้ชมดูเหมือนโกหก ดูออกมาซะก่อนนี่
โอ้โห
ครับ
อย่างนี้เลยแล้วจึงเอาไป
ครับ ทอดครับเอาไปทอดอีก
ทอดอีกครับ
เอาไปทอดจนให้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 หนังกรอบ
ทอดอีก พอทอดหนังมันจะกรอบฟูขึ้นมาเห็นหนังไหมฮะท่านผู้ชมหนังมันจะกรอบฟูสวยอย่างนี้เลยเมื่อทอดเสร็จนึกภาพกินใหม่ๆดินึกภาพที่ตอนที่กำลังกินเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ออกมาเสร็จอย่างนี้จึงเอามาหั่นพอดีคำ
เอามาหั่นครับ
ครับนี่ครับ
แล้วเตรียมผัดครับ
หั่นพอดีคำเพื่อจะเตรียมที่จะจะคั่วแล้ว
เตรียมผัดเตรียม ที่จะคั่วครับ ครับใช่ครับ
เริ่มต้นด้วย
ใส่กระเทียมไทยครับ
ครับ
กระเทียมไทยลงไปโขลกเข้าไปตามด้วยกระเทียมจีนครับ
โขลกเข้าไป สองกระเทียมเลยครับ
ครับ
จะได้ทั้งมันได้ทั้งเผ็ดนะครับ
เอาพอเอาพอแหลกครับ
เอาพอแหลกนะครับ
นะครับ
นะครับ
พอแหลกแล้วขึ้นมาครับ
เอาพอแหลกแล้วก็เอาขึ้นมา
ครับ
นี่ครับ
ต่อไปก็ใช้พริกพริกสวนจินดาครับ
ท่านผู้ชมครับพริกทั้งหมดมีห้าพริกนะครับสวนจินดา
พริก และ จินดาแดงเขียว
พริกแดง นะฮะนี่มีแดงมีเขียวนะจินดาแดงเขียวก่อนนะแล้วก็ตามด้วย
พริกแดงแดงเขียวครับ พริกขี้หนูสวนครับ
พริกขี้หนูสวนสามแล้วนะครับสามแล้วนะครับ
พริกขี้หนูสวน
แล้วตามด้วย
ตามด้วยพริกเหลืองครับ
พริกเหลืองสี่ครับ นี่ครับ แล้วจึงตามด้วย
แล้วตามด้วยพริกแห้งครับ
พริกแห้งอ่าพริกครับ
พริกแห้ง เป็นห้าห้ากษัตริย์ครับ
คือ เป็นห้ากษัตริย์คือเขาเขาปราณีตท่านผู้ชมและเนี่ยเนี่ยออกมามันจะเป็นนี้เพราะตำพอแหลกใช่ไหมฮะ
พริกห้ากษัตริย์ ครับ
แล้วทำทอดด้วย
แล้วตั้งครับตั้งกระทะครับ
น้ำมันหมูเอากระเทียมที่เมื่อกี้เราโขลกไว้สองกระเทียมนะครับเอาไปผัดก่อน
น้ำมันหมูครับใช่ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ใส่กระเทียมลงไปผัดให้พอหอมครับ
ผัดพอหอมนี่นะครับ ผัดพอหอมแล้วก็ใส่
แล้วใส่พริกที่ตำเมื่อกี้ครับ
ที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ลงไปห้าพริกนะครับท่านผู้ชม
ครับ ห้าพริก
นี่ตามด้วย
หอมแดงหอมแขกครับ
หอมแขกครับ
ครับ
ใส่หอมแขกแล้วก็
ใส่กะปิครับ
กะปิ
ใส่กะปิ
ใส่กะปิลงไป
ครับ แล้วใส่น้ำสต๊อกลงไปครับ
น้ำสต๊อกนี่ก็เป็นน้ำสต๊อกหมูนะครับใส่ลงไปนะครับเล็กน้อยไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้
น้ำหมูครับ ครับ
นะครับใส่แล้วก็ค่อยๆคั่ว นะครับ
แล้วใส่น้ำมันหอย
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอยครึ่งช้อนโต๊ะ
ครึ่งช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะครับ
ครับ
ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะครับ
ครับ อย่างละครึ่งหมดเลย
และน้ำตาลประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันครับ
เหมือนกันครับอย่างละครึ่งหมดเลย
ครับ
ผัด
ถ้าผัดให้พอหอมครับ
ให้พอหอม
ครับ
พอเริ่มพอหอมเสร็จก็
ใส่หมูกรอบลงไปครับ
ใส่หมูกรอบลงไปคราวนี้คั่วให้เข้าตัวมันเลย
คั่ว แล้วก็เร่งไฟด้วยครับตอนนี้เร่งไฟให้หอมให้หอมกระทะครับ
เร่งไฟ อ่าฮะแล้วก็ใส่
แล้วใส่พริกเหลือง
ครับ
แล้วก็โรยต้นหอมครับ
ต้นหอมลงไป
อันนี้เสร็จแล้วครับ
กระดกให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการหมูกรอบคั่วกะปิครับ
ดูดีนะ
น่ากินไหม
ดูดีดูดี
น่ากินไหม
ดูดี วิธีเยอะ
ที่ร้านเนี่ยขายนอกจากคั่วแล้วอย่างอื่นขายไหม
เอ่อถ้าเกิดร้านโคตรคั่วเนี่ยจะมีแต่เมนูคั่วทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมด
โอ้มีกี่เมนูขอโทษฮะ
มีประมาณยี่สิบเมนูครับ
ยี่สิบคั่ว
ยี่สิบ
ครับ
อย่างอย่างอย่างเรามาดูดูกันนิดนึงก่อนอันนี้อะไรครับ
อันนี้คั่ว
คั่วกลิ้ง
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 ครับคั่วกลิ้งหมู
ครับคั่วกลิ้งหมูอันนี้
ครับ ครับ อันนี้เนื้อคั่วเขียวหวานครับ
เนื้อคั่วเขียวหวาน
อ๋อเนื้อคั่วเขียวหวาน
แล้วก็อันนี้คือเมนูที่เรามาสอนกันในวันนี้คือหมูกรอบ
กรอบ
กรอบ
คั่ว
คั่วกับ
คั่วกะปิใช่ครับ
กะปิ ขอข้าวขอแกง
ข้าวแกง
โอ้แหวน
มาเลย ทองแดง
เมื่อกี้
ครับ
เห็นตรงพริกแล้วแบบ
โอ้โห
แต่ต้องเอาหน่อยนะอ๋อเพราะว่าถึงจะพริกขนาดนี้ก็ตามอ๋อ
เอา ไม่เพราะผมอยากรู้ว่าพอมันคั่วกะปิอ่ะมัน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 จะหอมหรือมันจะ กลิ่นมันจะ
มันจะมีกลิ่นกะปิขึ้นมานิดๆครับ
ความสำคัญต้องอยู่ที่กะปิแล้ว
ครับ
อืมหอมกะปิ
อ่ะคุณอยู่ตรงนี้
โอ้หอมมากหอมหอมหอมอันนี้หอมนี่หอม
เผ็ดจริง
เผ็ดจริง
เผ็ดจริง บอกเลยว่าเผ็ด
เผ็ดจริงแล้วก็
เผ็ดมาก
ได้รสชาติของความเป็นกะปิจริง
หอมมาก
หอมมากๆในปากในปากหอมจริงๆ
หอมมากหอมมาก พี่เฟยหอมมาก
หอมมากเลยครับ
คือคือในความเผ็ดมันมันเผ็ดคุณผู้ชมครับแต่ว่า ในความหอมของเขาทำให้เรากล้ากล้าที่จะกินเขาเลยมันหอมจริงๆ
คือมันต้องลุยต่อ
อืม
เอางี้ก็แล้วกัน
ของ
ขอข้าวอีกครับ
<laughs>
คือมันกินแล้วผมบอกเลยว่า มันต้องลุยต่อผมเอาโอเค
พี่เฟยเราใช้กะปิอะไรอ่ะ
ของเอ่อมาจากระยองครับ
อ
เราคัดืมาจากระยอง
ม
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยอร่อย
อร่อยเลยเป็นอะไรที่มันแตกต่างออกไปอยากให้ท่านผู้ชมลองไปทำเมนูนี้ดูดูนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดขี้เกียจทำก็ไปที่โคตรมั่วได้
ครับ เออโคตรคั่วครับ
โคตรคั่ว
อ๋อไม่ใช่
เออถ้าโคตรมั่วร้านผมอันนี้ร้านผมอันนี้เอาโคตรคั่ว
ขอโทษครับ
นี่แสดงว่ายังไม่ลืม
ไม่ลืมครับคุณผู้ชมครับเมนู หมูกรอบคั่วกะปิร้านโคตรคั่ว
อ่า
อืม
กินแล้วใช่
ใช่
กินแล้วถึงอร่อยบึ๊บบึ๊บบึ๊บขึ้นมาอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ไปครับเมนูนี้ครับรับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ยินดีด้วยพี่เต พี่เต
ขอบคุณครับ
เจ๋ง
อร่อย
นี่เจ๋ง
มัน มันมันแตกต่างออกไปท่านผู้ชม โดยปกติถ้ามุดมาทำกะปิอย่างนี้แล้วใจผมตอนแรกที่เห็นนะผมยังนึกในใจเลยว่าเอ๊ะทำไมไม่ทำให้มันมีน้ำมีนวลอะไรไปกว่านี้แต่พอมากินจริงๆไม่ต้อง
อร่อย อ่า
ไม่ต้องมีไม่ต้องมีมันได้เลยงั้นก็เป็นความโชคดีของท่านผู้ชมที่จะได้ทานอะไรอีกแบบหนึ่งที่เป็นสิบคะแนนเต็มแล้วก็มาจากคนที่รักอาหารเอางี้นะมันมีกี่คนคิดใส่ห้าพริกอ่ะ เอางี้ผมถามตรงๆก่อนเลยมันมีกี่คนคิด
หอม
ไม่บ้าก็
ผมว่าน่าจะบ้า
ไม่ไม่ไม่บ้าก็คิดเยอะ
คิดเยอะ
คิดแล้วแต่ท่านจะคิดแต่มันออกมาแล้วอร่อยจริง
อร่อยมาก อร่อยมาก
มันอร่อยจริงวันนี้ขอขอบคุณคุณไปรบขอขอบคุณร้านโคตรคั่ว
ฮะ
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้นหอมญี่ปุ่นจะมีลักษณะที่คล้ายกับต้นหอมฝรั่งจะมีกลิ่นหอมและรสหวาน
ถ้าถ้าพูดว่าเขามาเอาดีทางด้านนี้
เออ
อีกคนนึงก็จะเป็นอะไรที่
ลองดู
ทำอย่างเดิมมาดีแล้ว มีคลุกลับแลครับ และความอร่อยนี้มันเป็นความอร่อยซึ่งเธอคิดรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ด้วย
ผมบอกเลยเส้นคุณอร่อยมาก
ขึ้นตัวแล้วอร่อยอร่อยจริงๆ
แม่ว่าพ่อตัวจริงก็สวยมากขอบคุณค่ะ
โอ้ย
เขารู้ไงเขารู้ไง